สวัสดีค่ะ กิ๊ก Akari Terebi ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในงาน Charming ChiangMai Flower Festival ค่ะ งานนี้มีทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ เรามากลางคืนเพราะอยากดู Light Up ค่ะ นอกจากบริเวณ Light Up แล้ว จริงๆ มีร้านอาหารข้างทางและอื่นๆ มาออกร้านกันเยอะมากค่ะ งานจัดถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ปีหน้าก็น่าจะมีอีกแน่นอน ใครที่ชอบ Light Up แบบนี้อย่าลืมมาเที่ยวนะคะ